ครับอ่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
จะมาจุดพลุโอ่งครับ
วันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันปีใหม่ครับ
พศอะไรครับ2565ครับ
2565ครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ไปกันเลย
ไปกันเลย Let's go.
ไปจุดกับพ่อ พ่อจะพาทำ มันไม่อันนี้เลย ถอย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  มันไม่โฟกัสเนี่ย ไปลูก โอ้ ชอบไปลูก จบแล้ว บ๊ายบายครับตา
บ๊ายบายครับ